สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับท่านผู้ชมอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนปัญหาที่หลายๆท่านสอบถามมาในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับการบำรุงดูแลรักษาต้นไม้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่อยู่ในประเทศไทยพอดีไปเจอวิธีการนี้นะครับจากท่านผู้พันสุรพลนะฮะที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ขออนุญาตให้เครดิตท่านนะฮะก็คือวิธีการง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมครับวิธีการที่ให้ปุ๋ยตัวนี้นะครับเราให้ปุ๋ยโดยโรยธรรมดาเหมือนกับให้ต้นไม้ทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับไม้ชนิดนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะ ไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ระบบรากลึกนะครับระบบรากลึกหมายความว่าท่านจะต้องเจาะหลุมลงไปนะครับประมาณสัก40เซนติเมตรท่านผู้ชม เนี่ยครับ ประมาณ40เซนติเมตรนะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป ปุ๋ยที่ใส่คืออะไรนะครับผมจะบอกให้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยเจาะไป4หลุมนะครับเจาะไป4หลุมก็4หลุมรอบต้นห่างจากลำต้นมาเนี่ยประมาณสัก70เซนนะครับ50ถึง70เซนก็ได้ท่านผู้ชม ให้ปุ๋ยนะครับมี2ชนิดปุ๋ยที่ต้องใส่จำเป็นนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จำเป็นเลยก็คือปุ๋ยสูตรเสมอ15 15 15หรือ16 16 16ก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอหลุมละ1กำมือนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอกนี่ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ตัวไหนก็ได้หมดนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดท่านผู้ชม อันนี้เป็นมูลวัวนะฮะซึ่งเราหมักมาดีเรียบร้อยจะหมักดีไม่หมักดีไม่เป็นไรแล้วใช้สูตรนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่า3 ปี 5 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้อายุแค่ประมาณปีกว่านะครับ2 ปีแล้วมันไม่โตนะ2 ปีไม่โตสักทีเราก็มีวิธีการแก้ไขมาให้เกษตรกรเลยว่าปีหน้าเนี่ยผมบอกเลยต้นนี้4 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วเลยทีเดียวแล้ววิธีการนี้เราทดสอบมาเป็นปีแล้วนะครับกับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยได้ผลจริงวิธีการก็คือเจาะหลุมลงไปนะครับ4 หลุมรอบๆตรงนี้ แล้วก็ให้ปุ๋ยลงไปเนี่ยหลุมละ1กำมือท่านผู้ชมนี่นะครับ หลุมละ1กำมือแบบนี้นะฮะลงไป ข้างล่างเลยแบบนี้ หลุมละ1กำมือนี่เพื่อเป็นการล่อนะครับล่อให้รากไม้เนี่ยรากของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเข้ามาออกันตรงนี้เพื่อจะกินปุ๋ยกินอาหารแล้วกินได้ทั้งปีตลอดทั้งปีเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปง่ายๆก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับอัดลงไปให้เต็มไม่ต้องกลบหลุมนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกลงไปให้เต็มเลย เอาลงไปได้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลขี้วัวนะครับขี้วัวบางคนใช้ขี้ไก่แกบก็ได้นะครับบางคนใช้ขี้เป็ดขี้แพะได้หมดเราไปเจอมาหมดนะครับของคุณฉลองนะของคุณฉลองที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เราไปแนะนำแบบนี้ท่านผู้ชม1 ปีผ่านไป สวยงามแบบผิดหูผิดตานะครับจากเส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วแบบนี้เลย เส้นผ่าศูนย์กลาง2นิ้วแบบนี้กลายเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง4นิ้วนะครับตอนนี้4นิ้วต้นโตๆนี่5นิ้วเลย เนี่ยวิธีการแค่นี้เองนะครับมันเป็นเทคนิคที่หลายๆท่านไม่รู้แล้วหลายๆท่านนะครับที่เราไปแนะนำ แล้วยังดื้อนะฮะไม่ใส่แบบนี้คือใส่แบบธรรมดารอบโคนท่านผู้ชมครับเราเอาปุ๋ยใส่รอบโคนธรรมดาเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยหญ้าโตแต่ไม้ของเราเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่ไม่ได้กินปุ๋ยเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่เป็นระบบรากลึกนะครับพืชที่ระบบรากลึกเขาจะไม่สามารถกินปุ๋ยได้ โดยที่อยู่ผิวดินเนี่ยหญ้ากินหมด แบบนี้นะครับยังไม่โอเคนะใส่ให้มันเต็มนะครับท่านผู้ชมเอาเต็มหลุมเลยแล้วไม่ต้องกบ แบบนี้นะครับ ให้แบบนี้เลยแล้วไม่ต้องกบหลุมนะ อันนี้ไม่ต้องกบหลุมเอาแบบนี้ทิ้งไว้แบบนี้เลยมันดียังไงมันดีคือความชื้นจะสามารถลงไปด้านล่างได้และด้านล่างมีความชื้นเนี่ย ไม้ฮวงหัวลี่นะครับรากไม้จะมากินได้ตลอดทั้งปี วันใดฝนตกมาฝนเผลอๆหลงฤดูมาความชื้นก็ไปอยู่ข้างล่างนะครับแล้วสามารถกินได้เป็นหลายอาทิตย์หลายเดือนเลยท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเอาเรามาดูอีกหลุมหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้ก็เจาะใช้เครื่องเจาะเครื่องนี้เจาะเช่นเดียวกันนะครับเจาะแบบนี้ ความลึกก็ประมาณ40เซนท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ลงไปประมาณนี้40เซนนะฮะอย่างนี้เลย สิ่งที่ต้องมีก็คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15 1กำมือท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ1กำมือ ต่อหลุมลงเลยครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกลง มันเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมครับบางทีเส้นผมบางภูเขานะเพราะว่า ไอ้สูตรนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดเองไม่ใช่ว่า เรามโนนะครับแล้วเราไม่ได้ว่าเอาสูตรนี้เลียนแบบมาจาก เวียดนามมาจากจีนที่ไหนอันนี้เป็นสูตรของเกษตรกรในประเทศไทยทำแล้วมันได้ผล3 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันมันจะโตได้ขนาดนั้นแล้วโตทั้งสวนด้วยท่านผู้ชม อันนี้สำคัญนะฮะ อีกหลุมหนึ่งท่านผู้ชมมา ดูนะแล้วผมจะเจาะให้ดูหลุมนั้นนะครับหลุมนี้ดูให้ดู3หลุมก่อนนะฮะอันนี้ก็1กำมือเช่นเดียวกัน จบนะครับถ้าแบบนี้นี่คือจบบอกเลยว่าเจริญเติบโตได้ อย่างรวดเร็วเต็มที่ตัวนั้นก็อัดมา คราวนี้หลุมสุดท้ายนะครับหลุมสุดท้ายท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเจาะให้ท่านผู้ชมดูนะครับง่ายๆ อันนี้คือจบเรียบร้อยนะท่านผู้ชม หลุมนี้ความลึกนะครับก็ประมาณ40เซนนะ ประมาณ40เซนติเมตรท่านผู้ชมครับวิธีการนี้เราทำแบบนี้แล้วมันได้ผลนะฮะท่านผู้ชมถามว่าเราต้องมาเติมเมื่อไหร่จะมาเติมผมจะบอกท่านผู้ชมนะว่าต้นไม้นี่กินปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วปุ๋ยยุบลงไปเรื่อยๆท่านสามารถเสริมไปได้เลยตัวนี้นะครับ สามารถเอาปุ๋ยสูตร15 15 15เสริมลงไปแล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะถ้าครบ1ปีเราสามารถมาเจาะหลุมตรงกลางนะครับ มาเจาะหลุมตรงกลางสลับเลยอีก4หลุมสลับกันนะฮะ ตรงกลางมาเจาะตรงนี้นะครับเจาะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แล้วหลุมเดิมทิ้งเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจหลุมเดิมนี่ทิ้งไปเลยได้ 100% นะครับรับประกันเอาคอเป็นประกันนะฮะ 100% อันนี้คือได้ผลจริงๆโตแน่นอนแบบนี้นะครับ1กำมือลงไปเอาน้องจัดการอย่าลืมติดตามสวนนี้นะ ไอ้ตัวนี้คือไม้อายุ1ปีแล้วมันไม่โต1ปีทำไมมันโตได้แค่นี้นะผู้ชมเนี่ย มันโตได้แค่นี้เองนะครับในเวลา1ปีตัวนั้น2ปีนะเมื่อกี้ เอาไม่โตเดี๋ยวเจอปุ๋ยสูตรเรานะครับปุ๋ยสูตรนี้ของบริษัทหงมู่นะครับแนะนำวิธีการ
มักจอบบ่
เอา1กำมือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็1กำมือ เอากินเข้าไป1กำมือไม่มีพืชชนิดไหนที่จะมาแย่งปุ๋ยได้นะครับหญ้าก็กินไม่ถึงแน่นอน40เซนนี่จบข่าว ปัญหาที่ผ่านมาก็เราให้ปุ๋ยแบบต้นไม้อย่างอื่นที่เคยผ่านมาเราให้ปุ๋ยแบบโรยแบบนี้นะครับ หญ้ากินหมดนะฮะหญ้าจะขึ้นมาโตมากแล้วรากหญ้าสารกันจนเต็มหมด อันนี้ลงไปนี่ถึงรากข้างล่างของไม้เราเลย อ้าวลงให้หมดน้องๆจบเลยนะครับ จากนี้ต่อไปนะครับเราก็จะมีทีมงานที่ไปดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนภูมิภาคไหนของประเทศไทยสนใจจะให้บริษัทไปดูแลเกษตรกรนะครับที่ไหนก็แล้วแต่พื้นที่ไหนก็แล้วแต่ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะฮะทางเพจนี้แหละที่ท่านกำลังดูอยู่ เดี๋ยวทีมงานเราพร้อมเมื่อไหร่นะครับเราจะจัดคิวไปเพราะว่าคนที่จัดคิวไม่ใช่คุณเฟิร์สคนที่จัดคิวคือคุณใหญ่นะฮะเดี๋ยวพี่ใหญ่ผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดเราจะดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยและสปป.ลาวด้วยนะครับสปป.ลาวแขวงไหนที่อยากให้เราไปดูแลเกษตรกรแบบนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องใส่ปุ๋ยท่านผู้ชมเราไปดูนะว่าเทคนิควิธีการยังไงบ้างเราจะ เอาแบบครบทุกขั้นตอนคำถามทุกคำถามมีคำตอบทั้งหมดนะฮะแล้วเรา ไม่ได้ทอดทิ้งเกษตรกรท่านปลูกอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บริษัทหงมู่ตามท่านไปทุกที่แน่นอนนะครับอันนี้ก็อยากให้ความมั่นใจนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแพงที่สุดในประเทศไทย แล้วมันกำลังจะเป็นพืชแห่งความหวังนะครับของเกษตรกรไทยเป็นไม้เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของเกษตรกรไทยเพราะว่า สุดท้ายตายที่ตลาดทั้งหมดนะครับไม่ว่าเราจะทำการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ตัวที่แพงที่สุดในตลาดคือตัวที่ทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นถ้าท่านมีความเชื่อว่าไม้ที่แพงที่สุดทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นอยู่กับเรานะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่คู่ไปกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราไม่ทอดทิ้งแน่นอนนะสวนนี้ท่านผู้ชมดูนะครับแปลงนี้จะเป็นแปลงสาธิตนะครับของบริษัทหงมู่เลยนะครับผู้อำนวยการ
โอ้ไม่ใช่ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด ร.เจษฎานะครับผู้อำนวยการ
ถ้า ไม่ถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายก็นะครับ ผมดูแลอยู่แล้วนะครับ เรื่องข้อกฎหมายต่างๆ หากเกษตรกร ไม่เข้าใจนะครับไม่มั่นใจในขั้นตอนไหนก็สามารถโทรปรึกษาได้นะครับตั้งแต่นี้ต่อไปก็คือบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็จะมีทีมงานที่ออกไปดูแลพี่น้องเกษตรกรทุกแปลงที่เป็นลูกค้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็จะมีน้องเฟิร์สนะครับก็จะมีน้องส้มนะครับก็จะมีทีมงานคนเอกนะครับหากส่วนไหนที่เรายังไม่ได้ไปติดตามหรือยังไม่เคยออกไปเยี่ยมตั้งแต่ปลูกร่วมกันมาก็สามารถโทรมาติดต่อหาผู้จัดการได้ทุกศูนย์ของประเทศไทยแล้วก็โทรมายังเบอร์ของคุณเฟิร์สนะครับเบอร์
0989933255 ค่ะเบอร์เฟิร์สค่ะ
ครับหรือเบอร์ของพี่ใหญ่นะครับก็จะมีการจัดลำดับนะครับลงตารางการออกเยี่ยมนะครับทุกแปลงเพราะฉะนั้นท่านปลูกไปแล้วนะครับไม่มีบริษัทไหนที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรได้ขนาดนี้บอกเลยว่าการออกเยี่ยมติดตามดูแลลูกค้านะครับเราจะไปให้คำแนะนำทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะครับเรื่องของการปลูกและการดูแลเรื่องของตัดไม้และก็การส่งออกการออกเยี่ยมของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆกับพี่น้องเกษตรกรถือว่าเป็นการดูแลไปจนกว่าต้นไม้จะได้ขนาดและตัดขายให้เรานะครับ
เรื่องของการขึ้นทะเบียนด้วยใช่ไหมฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ดูแลเรื่องการขึ้นทะเบียนด้วยถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับการขึ้นทะเบียนเนี่ยอยากสอบถามโดยตรงเลยเบอร์โทรดร.เจษฎาครับ
ครับก็เบอร์ 0619420626 นะครับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้คือแปลงสาธิตของบริษัทหงมู่อีกแปลงหนึ่งนะครับไม่ใช่จังหวัดน่านนะหลายๆท่านจำว่าแปลงสาธิตของเราอยู่ที่จังหวัดน่านโอเคครับตรงนั้นใช่แปลงที่ปลูกเยอะที่สุดนะฮะที่จังหวัดน่านเนี่ยเราปลูกไปเป็นแสนต้นนะครับท่านผู้ชมตัวนั้นจริงๆนะครับเป็นหลักพันไร่นะมีทั้งที่เช่าด้วยมีทั้งที่ของตัวเองที่ของบริษัทนะครับรวมๆกันเนี่ยเป็นแสนต้นแน่นอนที่จังหวัดน่านไปดูได้นะครับแล้วก็แปลงสาธิตอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนประชาบดีพิทยาคมนะฮะอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมหลักกิโลเมตรที่80นะครับจาก จังหวัดหนองคายจะไปจังหวัดบึงกาฬเนี่ยอยู่หลักกิโลเมตรที่80บอกเลยว่าตรงนี้24ไร่นะครับ24ไร่เฉพาะแปลงนี้นะเรายังมีแปลงสาธิตใกล้ๆอีก
30 ไร่
30ไร่แล้วก็แปลงที่บึงกาฬนะครับบึงกาฬนู่นอีก24ไร่ท่านผู้ชมก็รวมแล้วเกือบ100ไร่นะครับที่มีแปลงสาธิตแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูท่านจะได้เห็นต้นโตๆต้นโตกว่านี้ ต้นที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนี่อยู่ที่นี่นะครับใหญ่ที่สุดท่านผู้ชมเคยเห็นหลายๆคลิปนะฮะต้นที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ8นิ้วท่านผู้ชมประมาณ8นิ้วก็ถือว่าเป็นชุดแรกๆนะครับในประเทศไทยนะฮะโตขนาดนี้ท่านผู้ชมอยากเห็นของจริงๆ
ใช่
มาดูตรงนี้ได้เลยท่านอาจารย์สวัสดิ์ครับขอเบอร์โทรนิดนึงนะครับท่านใดสนใจอยากมาเห็นของจริง หลายๆท่านติดตามมาตั้งนานนะครับ ติดตามมาตั้งนานแต่ว่าไม่เห็นของจริงไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยอยากเห็นของจริงๆแบบนี้ติดต่อมาที่ไหนครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0801881729 นะครับ
เป็นกี่ต้นครับที่ปลูกไปอาจารย์สวัสดิ์ปลูกไปกี่ต้นครับตอนนี้
เฉพาะแปลงนี้ก็ปลูกไปอยู่ 4,000 ต้น
4,000 ต้น
ครับ
แล้วทราบว่าแปลงนี้เป็นแปลงแรกที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกเนี่ยแปลงแรก
มันเป็นแปลงแรกของประเทศไทย
ของประเทศไทย ใครอยากเห็นแปลงแรกนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย บางคนก็ถกเถียงกันมา 5 ปีแล้วนะฮะถกเถียงกันมา 5 ปีว่ามันถูกกฎหมายจริงไหมมันขึ้นทะเบียนได้จริงไหมมันส่งออกได้จริงไหมมาดูครับเอกสารอยู่กับพ่อใช่ไหมฮะท่านใดอยากเห็นนะครับเอกสารมาดูของจริงที่นี่มาดูต้นไม้จริงๆที่นี่ท่านผู้ชมต้นที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานอยู่ที่นี่นะครับมาดูได้กับเบอร์โทรของท่านอาจารย์สวัสดิ์นะฮะพอสวัสดิ์หงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนนะครับเราไม่หนีไปไหนครับมีแต่จะใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะเรามี business partner นะมีเครือข่ายในประเทศเวียดนามนะครับมีเถ้าแก่เจืองที่ซื้อขายไม้อยู่ทุกวันหลายๆท่านถามว่าบริษัทหงมู่เนี่ยเคยซื้อเคยขายไม้หรือเปล่า เคยรู้จักใครเคยเห็นตลาดเคยผมเห็นมาหมดแล้วครับแล้วรับซื้อไม้เนี่ยนะคือทีมงานของบริษัทหงมู่นะครับในประเทศเวียดนามแล้วก็ท่านที่เคยเห็นนะครับดร.หลิวซินคือคุณแชมป์นะครับประธานบริษัทหงมู่ไชน่าอยู่ที่ประเทศจีนจดทะเบียนในประเทศจีนถูกต้องตามกฎหมายจีนเลยเขาตรงนั้นนะครับเป็นโรงรับซื้อเป็นโกดังที่จะส่งไม้จากประเทศไทยไปขายที่นู่นเลยจดทะเบียนบริษัทรอท่านสิ่งที่เรารออย่างเดียวรออะไรครับ
รอไม้โตได้ขนาด
รอไม้บางท่านนี่นู่นนี่นั่นเยอะแยะแต่ถามว่าปลูกหรือยังยังไม่ได้ปลูกนะท่านผู้ชมก่อนอื่นต้องปลูกก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าต้องการความมั่นใจแบบนี้มาดูของจริงกับกูรูตัวจริงที่เขาปลูกมาแบบนี้ ถ้าท่านปลูกแล้วนะครับปลูกแล้วสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนเรามีทีมงานที่ไปดูแลน้องเฟิร์สตอนนี้เราไปดูแลที่ไหนบ้างละจังหวัดไหนบ้างที่เราไปดูแลมาแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไปอุดรหนองคายเลยค่ะแล้วก็หนองบัวลำพูค่ะที่ว่าไปมาแล้วค่ะ
ครับจะไปภาคอื่นอีกไหม
ไปค่ะเร็วๆนี้นะคะเราจะไปที่ภาคเหนือค่ะ
ครับ
เราจะไปที่ลำปางเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านแล้วก็แพร่อุตรดิตถ์ค่ะ
โอ้โหจะหมดภาคเหนือแล้วนะ
ก็เตรียมพบกันกับทีมงานนะครับ ก็น่า
ใช่ค่ะ
ทีมชุดนี้ก็จะขึ้นไปติดตามเยี่ยมลูกค้าที่โซนภาคเหนือนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ
ใช่
เริ่มจากวันจันทร์นี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อจบของภาคเหนือนะครับ ทีมงานนี้ก็จะมีการแปลนต่อนะครับ ไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือจะมี ทีมเนี้ยนะครับของน้องเฟิร์สแล้วก็อีก1ทีม2ทีมที่จะคอยออกติดตามเกษตรกรทั้งประเทศ แต่อย่าฝากไว้นะครับในเรื่องของตัวต้นกล้าเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจะปลูกไม้ชนิดนี้ให้ระวังให้ดีนะครับ ต้นไม้จะต้องได้รับการรับรองจากนะครับสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชหรือไซเตสกรมวิชาการเกษตรก่อนนะครับ จะซื้อต้นกล้าจากที่ไหนก็ขอดูใบเอกสารก่อน ขอดูใบเอกสารใบพพ16ก่อนว่า ต้นไม้ต้นนั้นที่ท่านกำลังนำไปปลูกมีการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรหรือยัง ถ้าหากไม่มีเอกสารหรือมีการแอบอ้างใดๆ หรือแอบอ้างบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ให้โทรมาเช็คนะครับกับผู้จัดการทุกสาขาเนาะแล้วก็ให้โทรมาเช็คหรือน้องเฟิร์สเองหรือผมเองหรือคุณใหญ่เองนะครับหรือคุณปอนเองก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ เพื่อสอบถามว่า เป็นของจริงหรือไม่เป็นของปลอมหรือไม่หากไม่มั่นใจให้โทรเช็คกรมวิชาการเกษตรซึ่งเบอร์โทรสามารถค้นหาได้จาก Google ค้นหาเลยครับคำว่าสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชไซเตสกรมวิชาการเกษตรมันจะมีเบอร์โทรให้ติดต่อเพราะฉะนั้นสอบถามได้ว่าใครที่จำหน่าย 9,000 แล้วถูกต้องไม่ถูกต้องหาก 9,000 ไม่ถูกต้องรบกวนอย่าปลูกนะครับอย่าไปซื้อมาปลูกจะถูกขนาดไหนจะแพงขนาดไหนก็อย่าคิดริเริ่มในการติดกระดุมเม็ดแรกที่ไม่ถูกต้องไม่ฉะนั้นปัญหาใหญ่จะตามมาคือไม่สามารถตัดและส่งออกได้ในอนาคตสิ่งที่สำคัญก็ไม่สามารถขึ้นทะเบียนแปลงปลูกได้ฝากไว้ตัวต้นกล้าเน้นย้ำนะครับจะต้องได้รับการรับรองจากสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรก่อนขอดูเอกสารนะครับขอบคุณครับ
ครับไซเตสนะครับสำคัญท่านผู้ชมเราพูดทุกคลิปนะฮะเราติดตามไปดูทุกคลิปและจะบอกท่านผู้ชมว่าท่านปลูกมาขนาดไหนก็แล้วแต่มันส่งออกไม่ได้นะครับคำว่ากล้าเถื่อนถ้าท่านเริ่มจากกล้าเถื่อนท่านเอากล้าเถื่อนมาปลูกนะครับกล้าเถื่อนหมายถึงกล้าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสประเทศไทยกรมวิชาการเกษตรนั่นเองท่านปลูกไปแล้วไม้เถื่อนนะครับต้นกล้าเถื่อนโตขึ้นมาก็เป็นไม้เถื่อน
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไม้เถื่อนนี่ถามว่าไม้เถื่อนเนี่ยคุณอยากอยู่กับไม้เถื่อนไหม แค่อยู่ในพื้นที่ของคุณเนี่ยคุณจะตัดก็ไม่ได้ขนย้ายก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้วันหนึ่งนะครับโดนแน่นอน
ตัวนี้
ขนไปตรงไหนก็โดนแน่นอน
เพราะฉะนั้นท่าน recheck ได้เลยนะครับกับลูกค้าหรือว่าคนเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจซื้อจากกล้าที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะไปเดินเจออยู่ท้องตลาดตลาดนัดคลองถมบ้างอะไรบ้างไปซื้อตามร้านต้นไม้บ้างนะครับ recheck ได้เลยนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมันจะสร้างปัญหาใหญ่ให้ท่านนะครับ recheck ตัวต้นกล้าว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับไม่ใช่เอกสารการรับรองเองนะฮะจะต้องเป็นเอกสารนะครับที่เรียกว่าใบคพ16จะต้องมีการระบุหมายเลขการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับใบนี้นะครับหมายเลข
พพ16
T-TH 03 ตัว290นะครับซึ่งเป็นหมายเลขของกรมวิชาการเกษตรรับรองให้แก่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ว่าเป็นแปลงเพาะพันธุ์พืชอนุรักษ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นมันจะมีใบตัวแนบท้ายที่ระบุตัวจำนวนต้นไม้ที่สามารถจำหน่ายเพื่อการค้าได้ท่านขอดูใบนี้นะครับหากท่านปลูกแล้วแล้วไม่มีเอกสารดังกล่าวนะครับให้ท่าน recheck ไปตัวต้นทางเลยก็คือท่านซื้อมาจากที่ไหนให้คนนั้นรับผิดชอบเลยนะครับ recheck ต้นไม้ท่านซะท่านไม่ต้องเสียเวลาถึง10 ปีกว่าจะไป recheck นะครับไม่งั้นปัญหาใหญ่จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนฝากเตือนไว้นะครับให้ศึกษาข้อมูลให้ดีหากไม่มั่นใจโทรมาที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์หรือโทรสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมวิชาการเกษตรก็ได้เพื่อสอบถามข้อกฎหมายว่าจริงหรือไม่นะครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ